อะไรมูจิ
ดักแล้วกันตานี้
ถ้า
แต่ถ้าทางออกไม่อยู่กับเราเราก็ดักไม่ได้
ใช่ถูกต้อง ต้องค่อยเดิน
นี่
เออ
ต้องอย่าฟาร์มช้ากันเว้ยเพราะฟาร์มช้า ทำไม่ได้ลำบาก
ไอ้พวกอยู่ข้างล่างโคตรได้เปรียบเลยเฮียบอกให้
ตั้งแต่ว่า
ข้างล่างอ่ะ ที่อยู่ตรงรถถังอ่ะแม่งโคตรได้เปรียบเลยตรงนั้นน่ะ
ถ้าออกสูงด้วย
เพราะว่า
โอ้ยมูจิ
มันมีคัน
เฮ้ยเฮียเข้าไม่ได้ ตังค์อ๋อไม่พอ
โอ้โหนี่ก็จัดถูกแล้ว
ลูกเถิกอะไรกัน
<laughs> ตึ๊ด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 
รอบหนึ่งก็ประมาณสัก
อืม
สองแสนสามแสนประมาณเนี้ยสองสามแสน
แต่ระเบิดกูเอามาใส่ช่องไม่ได้ไว้เจียง
ต้องอะไร
ช่องห้าหกเจ็ดอะไรเนี่ย
มึงก็ต้องใส่ ในเวสมึงสิในลิกมึงอะแล้วหรือในไม่ในก็กระเป๋ากางเกงอะ
ก็คือต้องเอาไปใส่ในกระเป๋าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขยับตอนนี้เหรอ
ไม่ใช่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 มึง stream ให้กูดูสิ คือหลักการง่ายๆอ่ะของที่อยู่ในกระเป๋าอ่ะมึงต้องเอากระหยิบออกจากในกระเป๋าซึ่งมันไม่สามารถทำให้หยิบได้เลย
เออ
มึงต้องเปิดกระเป๋าไง แต่พวกหลิกอะไรพวกเนี้ยมันอยู่ตรง
เนี่ยไอ้พวกระเบิดเงี้ยอย่างเงี้ย
นอก ใช่มึง
เนี่ยยัดอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้อันมึงต้องยัดทั้งหมด อันเนี้ยมันแค่เอออันเนี้ยมันแค่ไอ้นี่เฉยๆมันบอกให้ว่ามันมันบอกมึงแค่ว่ามันสามารถไอ้นี่ได้
บนเนี้ยเหรอ
สามารถกดกด ช่องเนี้ยสามารถกดใช้ได้เลย ตามที่มึงต้องการ
อย่างเงี้ยเหรอ
เออแล้วมึงค่อยลากข้างบนลงมา
อย่างงี้ลากมาอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อ๋อ
รู้ยัง
อืม
สวยก็ยาน้อยนะมึงเนี่ย
พร้อมลุยแล้วครับ
ไอ้มิ้นยาแดงนะมันอยู่ได้นาทีเดียวนะเว้ย
รู้แล้วรู้แล้ว อ๋อ
แตวแตวแตว
ไอ้เหี้ยยศยศไอ้ไอ้มิ้น
อะไรเนี่ยอ๋อ
เล่นไปเล่นมาแม่งไอ้สไอ้เหี้ย red dot ไอ้เหี้ยยาวๆเนี่ยผมเริ่มไม่ค่อยชอบแม่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
มันไม่ค่อยใสเว้ยถ้าเป็น dot อีกอันที่มันแพงกว่าแม่งแบบใสกว่าเคลียร์กว่าเยอะเลย
หมื่นสองอ่ะ
เออ red dot เดียวกับ พับจี อ่ะ
ก็นี่ไง
ที่ไหนวะนี่ไงไม่ใช่ไม่ใช่ dot ที่มึงใช้
เจอแต่คนจีนตลอดเลย
ดอทคอมหรือเปล่า เฮียแน่นอนเฮ้ยเสียงใครอะเสียงใครเสียงใครอะ
อ่าพี่แจ็คครับคือเรื่องมีอยู่ว่า
สวยแล้ว
คือเรื่องมีอยู่ว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมีแม่งจัดปืนเต็มเลยว่ะแม็กสามสิบมาด้วยเด้
มีมันเอาจริงแล้วเด้ฮะ
เออ
กูรอมานานแล้วจังหวะที่เพื่อนเอาจริง
เอา คอมาด้วยเด้ท้ายอะด้วย
มันต้องอย่างนี้ดิวะพวกเราอ่ะ
เฮ้ย
เออ
ไป
ลองห้องไหน
เจมไม่ใส่หมวกอีกแล้ว
มีห้องไหนใส่
ใส่ไม่ใส่ไตเหมือนกันถ้ามึงไม่ใส่คิวข้างหน้า
ฐาน
ก็เขาใส่กันหมดอ่ะ
อ่า
ไม่เป็นระเบียบเลย
<laughs>
听得见吗？听得见吗？
มีห้องหมอข้างบน
เหี้ยฐานนอกแถวมึงก็เบาเสียงมาเด
รำคาญคนจีนว่ะ มาสุ่มเจอคนจีนนี้น่ารำคาญมากเลย
เออ
มีวิธีปิดเสียงเพื่อนในเกมไหม
หมีมันมันไม่มันปิดไม่ได้เว้ยแต่ว่ามันมันเบาเป็นศูนย์อะ
มีกดออกเลย
听得见吗？
สาว
เล่นแบบไหนเล่นแบบไหน
ทีมร้อย
ดักแล้วกัน
ดักยิงเหรอโอเคโอเค
เออต้องดูทางออกต้องดูทางออก
ดูก่อนว่าเขาอยู่เขาอยู่อยู่ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งไป
โอ้โห
โอ้โหพี่เอาไปแล้วเซฟหนึ่งน่ะ
โอ้โหเฟรมนั้นไม่มีอะไรเลยอะแต่ไปเถอะเอาไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอ
ก็มันอยู่ที่ดวงมันอยู่ที่ดวงมันอยู่ที่ดวง
กระตุกจังเลย
เอา
เออ
แล้วมึงเลยเดินเลยผ่านไปไม่ไม่เข้าเหรอ
ไอ้นิโคลัสเข้าไปแล้วเด้
ไอ้ที่อะไรกูยังอยู่นี่อยู่เลย
ตะกี้มึงเดินนำหน้ากูไม่เข้าตู้ห้องเซฟ
วีซิง
ไปดู
เอ๊ะ
朝哪猛攻？
อะไรห้องน้ำของผม
เดี๋ยวชุบ保险
พวกเองนี่มันฟาร์มกันเร็วอะจริงๆนะ
เร็วเลยไม่มีที่อะไรให้ฟาร์มเลย
เฮ้ย
ไม่กระตุกแล้ว
ใครใช้ปืนอะไรวะ
พูดไปเชื่อเหรอ
เออ โคตรใกล้เลยอะ
ในไลฟ์กระตุกไหมเนี่ย
อยู่ใกล้มากเลยเจียง
อยู่ข้างบนนะเด็ก
ใช่ใช่ เฮ้ยที่เกิดเราไม่มีคนฟาร์มเลยเหรอ
เออไม่มีใครฟัง
ไปวิ่งกัน
เออที่เกิดไม่มีคนฟาร์มเลย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่หน้า
ทำไมไม่ฟาร์ม
你开我开。
โอเคโอเค
เฮ้ยได้ยินด้วยเหรอ
ห้องไหน มันหยุดมันหยุดยัง
ใครใส่ลูกกระสุนวะ
เปล่า
ยังดันอยู่เหรอ
มันอยู่ข้างบนหัวกูอะ
又是一堆大便。
ก็ให้ก็ให้พี่สันขึ้นไปดูดิ ห้องไอ้อาร์ตไงไอ้ยห้องไอ้นี่ไง ไอ้เบนซ์น่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตรงกลางตรงสายตรงกลางมีว่ะซ้ายกลาง ซ้ายสุด อยู่ช่องกลางมันออกมันทะลุไปตรงกลางแล้ว โหระวัง
ไหนวะยังไม่เจอนะ
ซ้ายกลางทะลุตรงกลางคือยังไงวะ
ตรงช่องที่เราจะไป กลับบ้านอ่ะ ที่เมื่อที่เมื่อกี้เนี่ยที่ที่เมื่อกี้ที่กูตายอ่ะเออ
อ่าอ่าอ่า
ไอ้เหี้ยตรงกูไม่มีใครช่วยล็อกข้างหลังเลยวะ
แล้วมึงไปทำไมต้องตรงตรงตรงนู้นนะ
ล็อกประตูให้หน่อยเดี๋ยวกูจะวิ่งกลับไปหาพวกมึงอะ
เออเออเออ
爆爆率都这么低吗？
ตรงที่มึงตายก็ข้างหน้านี่นี่หว่า
一直都这样。
จริงเราจะแอบในห้องเลยก็ได้นะ
ห้องไหน
到底是谁在得吃？
ห้องนี้ก็ได้ห้องที่มันแอบ
金狮子到底是谁在拿呀？
ยิงกูกับไอ้อูเนี่ย
我靠！
ปิดประตู
宾馆。
เดี๋ยวมาแล้วเผื่อกูหนีเข้าไป กูอยู่ไหนอยู่
กูดูอีกประตูหนึ่งฝั่งขวาอยู่
อ่ากูเข้าห้องก็ได้ถ้ามึงอยากดู อยากดูเดี๋ยวกูเข้าห้อง
ใครกลัวเหรอ
ไอ้มิ้นไอ้มิ้น
เข้าไปข้างนอกเข้าไปก็ไม่มีใครดูเลย
ก็ไม่ต้องดูไงก็บอกแอบไอ้เหี้ยเขาบอกให้แอบไอ้สัตว์ จะได้ safe safe แล้วมันมาคนข้างนอกก็วิ่งเข้ามาล่อมันมาก็ยิง มันวาดจุดไม่ได้วะเอ่อนี่ก็ได้ อยู่ตรงนี้คนหนึ่ง เอ่อเอ่อคนไปกูคนหนึ่งยืนยืนตรงนี้กูเดี๋ยวกูยืนตรงนี้ เลือกเอาจะเอาตรงไหน
เออไป
มึงยืนตรงไหน
ยืนที่เดิมกูอะ
โอเค
งั้นให้กูไปอู่ยืนตรงไหนยืนตรงนี้เหรอไปตรงนี้เหรอ
เออเออใช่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 
เฮ้ย เปิดไฟไหมวะ
เปิดล็อกตรงไหนอ่ะ
สวยไปดูฝั่งนู้นก็ได้สวยมึงไปดูอย่าให้มันมาวิ่งตัดหลังมายิงไอ้อู๋อะ ตรงเนี้ยปล่อยอู๋มันยิงคนเดียวมันยืนคนเดียวได้
ไหนตัดหลัง ไปมาแล้วนะหนึ่งมาแล้วนะ
二楼几个吧？
สองตัวสองตัวบอดบอด
บอดบอดบอด
二楼听到脚了，好像是七个角。
ล้มหมด
ชั้นสองชั้นสองกำลังวิ่งลง อาจจะลงฝั่งมึงนะ ฝั่งอู๋อะ
ล็อกกูล็อกช่องบันไดอยู่
เหลือสิบหกเลยอะ
กูต้องลกตรงตรงไหนวะ อ๋อโอเคโอเคกูรู้แล้ว
ใส่แม็ก
หน้ากูมีคนหนึ่งเปิดประตู
มันยังอยู่ข้างในอ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม ที่กูต้องดักถูกปะ เพื่อไม่ให้มันมาทะลุหาอู่ถูกไหม
หน้ากูมีคนตีหนึ่งแน่ๆ
อุ้ย
ไม่รู้มึงมึงอยู่ตรงไหนอ่ะกูมองไม่เห็นมึง
กดเอ็ม
เออแต่ไหนตรงนั้นแหละ
ดิ
หรือไม่มึงถอยมาตรงนี้ก็ได้สอย
ตรงกูส่องไม่เห็นหัวนะเห็นแต่ประตูข้างบนว่ะ มันต้องรอมันโผล่ถึงจะเห็นถึงจะรู้อ่ะ
โอ้กูก็นึกว่าแบบว่ากดกั้นหายใจแล้วแม่งพอปล่อยแล้วหาย กูเลยไม่เคยกดเลย กดทีเดียวแม่งอยู่ยาวเลย
得吃了
ไม่ขึ้นปิงว่ะ
二零一得吃了吗？
ต้องปิดประตูอีกอะ
没有没有 Setting Setting performance มั้ง Setting performance info ratio.
เป็นอ๋อ โอเค